ห้องน้ำโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์มีอะไรดี ไปดูกัน
สอที่หนึ่งสะอาด พวกเราได้ให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นโถส้วม และอ่างล้างมือ
ส่วนที่สองสะดวก ประตู อ่าง โถ กระจก อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
สอที่สามสบายมีระบบน้ำประปาไฟฟ้าส่องสว่างและน่าใช้
สอสี่สุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้สะอาด และมีบรรยากาศที่
สอที่ห้าสวยงามพวกเราได้จัดทำทัศนียภาพให้มีความน่าใช้ สวย สะอาด สบายตา และยังน่าเข้าอีกด้วยครับ
แล้วยังมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการขอให้บริการทุกคนอีกด้วยนะคะ โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ของเราได้ปฏิบัติตามหลัก ห้าสอสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงามค่ะ